ครบทุกห้องนะเหลือห้องนี้ห้องเดียวเรายังไม่เคยพักนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ มีทีวีตู้เย็นไมโครเวฟกระติกน้ำร้อนน้ำดื่มตรงหน้าต่างมีไฮไลท์ตรงนี้มีผ้าม่านนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดได้นะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ เข้ามาก็จะมีชั้นแขวนเสื้อผ้านะครับ USB สำหรับชาร์จอะไรต่างๆนะห้องน้ำก็ โถส้วมแบบชักโครกนะครับห้องอาบน้ำนะครับ ห้องนี้ไว้อาบน้ำเฉยๆมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับมี อันพวกนี้เขามีให้นะครับหม้อไหกระทะมีดอะไรพวกนี้มีนี่อันนี้ไฮไลท์มีเตาแก๊สให้ด้วย เตาแก๊ส
กดไลค์กดแชร์ติดตามลูกด้วยครับ
วันนี้เรามาบ้านแอร์พอร์ตอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้คอปเตอร์ไม่ได้มานะครับเดินเข้าไปนะครับ เราพัก ครบทุกห้องนะเหลือห้องนี้ห้องเดียวเรายังไม่เคยพักนะครับ วันนี้เราก็ได้มาพักห้องแรกที่อยู่มุมสุดเลยประตูเลยนะครับ ประตูเป็นมีประตูกระจกแล้วก็ มีประตูมุ้งลวดนะครับนี่ประตูกระจก ส่วนนี้ก็ประตูมุ้งลวดแล้วก็มีผ้าม่านอีกชั้นหนึ่งนะครับ เข้าไปดูข้างในต่อครับ เข้ามาด้านในนะครับ มีทีวีตู้เย็นไมโครเวฟกระติกน้ำร้อนน้ำดื่มพวกแก้วต่างๆนะครับ มี กาแฟน้ำตาลคอฟฟี่เมทนี่เขาให้เราไม่จำกัดเลยครับขนมขนมก็มีให้กินด้วยนะช้อนส้อมจานมีให้เรียบร้อยเลย มาที่นี่นี่สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ น้ำดื่มไม่ต้องห่วงว่าจะหมดนะครับ หมดของใหม่ได้นะครับนี่มีตรงนี้5ขวดแล้วนะที่เห็นแล้วก็ในตู้เย็นยังมีอีก4ขวดนะครับ ห้องโถงนี่จะไม่มีแอร์นะครับ ไม่ต้องมองหานะครับ เราก็เปิดแอร์จากห้องเล็กให้มันเย็นออกมาก็ได้แต่อากาศมันเป็นตัวตึกนะครับ มันก็ไม่ร้อนอยู่แล้วแหละเปิดพัดลมก็สบายๆมีนาฬิกาให้ดูด้วยก็มีกระจกทะลุไปอีกห้องหนึ่งพร้อมกับโซฟาพัดลมเก้าอี้นั่งเล่นอีกชุดหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ตรงหน้าต่างมีไฮไลท์ตรงนี้มีผ้าม่านนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดได้นะครับ ทางเดินไปห้องนอนนะครับ มีสวิตช์ไฟแบบออโต้นะครับ เดินผ่านปุ๊บไฟติดเองอัตโนมัติ อันนี้ห้องนอนห้องแรกนะครับ เข้ามาก็จะมี ชั้นแขวนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็กระจกทะลุออกไปด้านนอก ล็อกได้นะครับ ปิดผ้าม่านได้ แล้วก็ข้างในห้องนอนก็จะมีแอร์ ไฟหัวที่นอนแล้วก็ USB สำหรับชาร์จอะไรต่างๆนะครับ ไฮไลท์หัวที่นอนนะครับ นี่เป็นที่วางแท็บเล็ตทีวีหรือจะวางพระวางอะไรก็ได้นะครับ นี่ออกแบบมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เตียงหมอน เตียงเป็นเตียงใหญ่นะครับ ห้องก็ตกแต่งแบบเรียบๆหรูๆ นี่เป็นสวิตช์ไฟ กับรีโมทแอร์นะครับนี่ไฟ2ดวง เดินไปดูข้างหลังนะครับ ห้องนอนที่2ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ เพราะงั้นเราไม่เข้าไปดูนี่เห็นไหมไฟออโต้ติดเองนะครับ เดินมาข้างหลังครับ เจอห้องน้ำ ห้องน้ำเปิดไฟครับประตูเป็นแบบเลื่อนนะครับ ห้องน้ำมาก็จะมี กระจกบานใหญ่ไดร์เป่าผม ทิชชู่อ่างล้างหน้าที่วางของต่างๆนะครับแล้วก็ โถส้วมแบบชักโครกนะครับ ออกจากห้องน้ำดูด้านหลังต่อครับ ด้านหลังก็เปิดประตูมุ้งลวดออกมาก็จะเจอ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำเปิดไฟตรงนี้ นะครับห้องนี้ไว้อาบน้ำเฉยๆมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับมี สบู่แชมพูที่วางของแขวนผ้าเช็ดตัวนะครับเรียบร้อยดีออกมาจากห้องน้ำนี่ตรงนี้แถวๆนี้จะมีไฮไลท์เยอะนะครับเป็นห้องครัวนี่มีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่นะครับ ก็น้ำยาล้างจานอะไรเขามีให้ครบหมดเลยนะครับอุปกรณ์นี้เราเตรียมมาเองนะไม่เกี่ยวแต่ว่า อันพวกนี้เขามีให้นะครับหม้อไหกระทะมีดอะไรพวกนี้มีนี่อันนี้ไฮไลท์มีเตาแก๊สให้ด้วย เตาแก๊สไม่ได้มีเฉพาะเตานะครับถังแก๊สก็มีให้มีก๊อกน้ำไว้ให้ด้วยข้างหลังก็มีปลั๊กไฟเยอะแยะเลย ไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับประตูออกสู่ด้านนอก นี่ครับเปิดปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนเราจะออกมาเจอโลกภายนอกนะครับอันนี้เป็นที่กินข้าวสำหรับพนักงานนะครับแต่ว่าเขาก็มี ประตูเลื่อนให้ปิดนะครับถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดได้จริงๆก็ปล่อยให้เขามากินข้าวเนาะจากตรงนี้ออกไปอีกก็จะเป็นเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นหลังคานะครับจะเป็นมุมหลบกิ๊กนะครับแต่ตอนนี้ เขารื้อหลังคาออกครับก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับ เป็นที่นั่งชิวๆนะครับที่นั่งนะครับที่ออกมาจากหลังห้องแล้วนะครับแต่นี้เราเดินเข้ามาจากด้านหน้านะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับที่จอดรถกว้างขวางนะครับด้านบนนี่จริงๆจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับแต่ช่วงนี้เขาปิดนะครับสถานการณ์โควิดเนาะ ครับเดี๋ยวเราก็จะลากันไปตอนนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบายอะไรนะ
บายบาย บายบายเรามาเดินได้ ไหมเรามาบายบายเรามาเดินได้ไหม
<laughs> ลูกตองวะเนี่ย
ลูกไปดอมี่
นี่นะครับวันนี้น้ำเราหมดนะครับ9 ขวดเมื่อวานเราก็ไปขอมาใหม่เขายกมาให้ครึ่งลังเลยนะครับนี่เพิ่งเอามาให้ สดๆเลยนะครับเราเอาแช่ตู้เย็นไปบ้างแล้ว นี่ครับน้ำในตู้เย็นเราก็กินไปหลายขวดแล้วนะครับ